เบิ่งไฟนะครับ จากช่างเอฟนะครับ ช่างเอฟบ้านเฮานะครับ นำไฟมาติดตั้งให้นะครับ ปีหน้าปีต่อไปนะครับ คงจะเพิ่มนะครับ เพิ่มไฟให้สวยงามกว่านี้นะครับ ขอบคุณไฟ
ลง ลง
ยาว
ลง จิบโลด จิบโลด มันบ่แตกหรอก ขนาดว่า
นะครับ
ลงแต่โตมันคือไงถึงมันคือ
ไฟนี่ไปฮอดบ้านสีบัวทองนี่
มันสลับเส้น มันสลับเส้น จากไฟเป็นนิวตัน จากตอนเป็นไฟ จากนิวตันเป็นไฟไง มันสลับเส้น
ไฟนี่ไปฮอดบ้านสีบัวทองเลยเนี่ย
เออ หัวไผหัวมันเด้อ
หัวไผหัวมัน
มันสิไปฮอดเชียงรายดิเนี่ย มันสิไปฮอดเชียงรายดิ
เดี๋ยวเอาไปลงเลยไง เอาไปลงไปที่นี่ เออ นี่แหละ เออ เนี่ย มึง
เออ ไงมันเนี่ย
กูว่ามันเป่าลม มันเป่าบ่ถึงว่ะ เป่าลมมันเป่าบ่ถึง มันต้องหันหน้าขึ้น
ยังนอกแม่ มันตึงไป กูยังนอกเดียวว่ะ
จากนิวตันเป็นไฟเนาะ มันสลับเส้นกันไว้
ถุงปุ๋ยวะนี่ ถุงปุ๋ยเอาไว้ตามมัน
อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว
จุดไฟ จุดจอม หรือจุดไฟ
อย่าเพิ่งจุดเด้อ เดี๋ยวมึง
ถุงปุ๋ยมาตาม
จุดนี้มานี่คือยังไง
จุดซ้อม จุดซ้อม
ช่างใหญ่แล้วเป็นคนเฮ็ดเองนี่นี่
โอ้ย เจ้าน่ะมันหดความไปแล้วนี่ไหม
เอามือนี้ เอามือนี้ พอแล้ว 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 มือใส่วะ มือใส่วะ เอาลงไป เอาลงไป เอาลงไป
เอาลงไป เอาลมหมุนหน้าไม่กันนะ
โอ้ย
พัดลมแม่ พัดลมออกกัน
พัดลมออก
แม่นน้ำมันเนี่ย บ่
พัดลมหันออกแล้ว พัดลมออก
พัดลมออกเนี่ย
พัดลมปิด เอาพัดลมเข้าไปอย่าง
เอาพัดลมมาเป่ากับ
มึงหันพัดลมทางไหนแม่
มันสิเหี่ยว มันสิเหี่ยวนะ
แสดงว่านี่แม่งสาบกัดนี่
บ่รู้คือกันครับ
บอกขวดไง
ไอ้ เอาเด็กน้อยออกเลยนะ เด็กน้อยไหม
100 บาทนะครับ ขอบคุณคุณปานี ขอบคุณคุณแม่เตี้ยแห่งอุดรนะครับ
ไม่ใช่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่
งานลอยกระทงนะครับ อีกจำนวน 100 บาทนะครับ ขอบคุณคุณแม่เตี้ยแห่งอุดรนะครับ หนูน้อยพร้อมนะครับ
แน่นขึ้นมาแน่น มันขึ้นบ่ ขึ้นบ่ ปล่อยเลย มันขึ้น ปล่อยเลย ปล่อยเลยนะ ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย เออ นั่นแหละ
ไป
เสกขึ้นไปมาดีกว่าขึ้นไป ลงใส่ของเพี้ยนกันอยู่
คนรอคอยนะคะ รอบการประกวดหนูน้อยลอยกระทงประจำปี 2567 นะคะ ว่าหันเฮาพ้อกันไปแล้วเนาะค่ะ บ่ต้องรายงานตัวอีกก็ได้ เชิญค่ะ สารวัตร เชิญค่ะ ก่อนอื่นนะ